ครับ สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้เรากลับมาสู่วิชา PDC ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยข้อนี้นะครับสำหรับข้อนี้ก็คือโจทย์ให้เราพัฒนา Dynamic Model นะครับ Dynamic Model Dynamic Model นะครับ ก็คือ Differential Equation นั่นเองนะครับ Differential Equation นะครับ อาจจะมีหลายสมการก็ได้นะครับสำหรับระบบนี้นะครับ ก็คือเป็นถังกวนธรรมดานะครับ มีไหลเข้าอยู่ หนึ่ง สายนะครับ แล้วก็เออสองสายนะครับ แล้วก็มีไหลออกอยู่ สาม สายนะครับ เราจะเริ่มจากสมการตรงนี้นะครับ ระบบเรายังไม่มีปฏิกิริยานะครับ ก็จะมี mass balance กับ energy balance อยู่อยู่ สอง อันนะครับ ลองดูว่าเราจะได้สมการที่เป็น Model ยังไงบ้างนะครับอ่าเรามาเริ่มจาก mass balance ก่อนนะครับ mass balance นะครับ อย่าลืมนะครับ sigma ก็คือขาเข้านะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราก็จะได้เป็น D นะครับ rho V ส่วน dt นะครับ เท่ากับขาเข้ามี สอง สายนะครับ เป็น rho หนึ่ง เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็บวกกับ rho สอง เอฟ สอง นะครับ แล้วก็ลบกับ rho สาม เอฟ สาม นะครับ ซึ่ง rho กับตัวนี้คูณกันได้เป็น W นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก็จะต้องรวมเทอมนะครับ ก็จะได้เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง นะครับ ลบ ดับเบิลยู สาม นะครับ เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ได้ หนึ่ง สมการแล้วนะครับ ก็แต่ว่ายังไม่จบสิ้นนะครับ ถ้า rho กับ V คงที่นะครับนะครับ ก็จะกลายเป็น diff ค่าคงที่ก็จะเป็นศูนย์นะครับ ก้อนนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ diff ค่าคงที่นะครับ ก็จะกลายเป็นศูนย์ขึ้นมานะครับทำให้ตัวนี้ตอนนี้เราจะได้เป็น ดับเบิลยู สาม เท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง นะครับ เป็นสมการที่สองนะครับ เราจะได้ Model ของเราอยู่หนึ่งสมการแล้วนะครับ สมการที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูที่ energy balance นะครับ energy balance energy balance นะครับ Energy balance เนี่ย ดูจากสมการตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า du สำหรับของเหลวเนี่ยครับ ก็จะเท่ากับ dH นะครับ เท่ากับ M C P delta T นะครับ M ก็คือ rho คูณ V นะครับ C P คืออค่าความจุความร้อนจำเพาะนะครับ T ก็คือ T ลบ T reference นะครับ ค่าคงที่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูสมการ energy balance ของเรานะครับ อืม นะครับ ก็มาดูที่เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น du ก็เท่ากับ dh นะครับ dh ในกรณีนี้ก็คือสายที่ถังกวนบริสุทธิ์ก็คือตัวนี้จะถังจะกวนได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะได้เป็นสมการเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่าคงที่เราดึงออกมาเลยนะครับ ค่าคงที่ดึงมาเลยก็เป็น rho V C P นะครับ แล้วก็ D แล้วก็ T สามลบ T reference นะครับ หาร dt นะครับ อันนี้คือเวลานะครับ อันนี้คือเวลา เวลานะครับ อ่า เราเราลองเลื่อน เลื่อนได้ไหมอ่ะโอเค ไม่เป็นไรนะครับ ต่อมานะครับ ขาเข้านะครับ inlet นะครับ inlet inlet เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง เนาะ ดับเบิลยู หนึ่ง เป็น mass เลยนะครับ M เลยนะครับ C P delta T ก็เป็น T หนึ่ง ลบ T reference นะครับ โอเคนะครับ บวก ดับเบิลยู สอง C P แล้วก็ T สอง ลบ T reference นะครับ อ่า แต่ว่าเราต้องลบอีกก้อนหนึ่งด้วยนะครับ เป็น ดับเบิลยู สาม นะครับ C P แล้วก็ T สาม ลบ T reference นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีความสัมพันธ์ของตัวนี้ที่มาจากสมการที่สองนะครับ ก็ต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ปกติดิฟค่าคงที่นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับทำให้ฝั่งนี้นะครับก็จะเหลือเป็นลอกมาให้หมดนะครับ rho V C P นะครับ แล้วก็ D เป็น T สาม นะครับ หาร dt เท่ากับนะครับ ตัวนี้ก็ลอกมาก็ได้นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง C P นะครับ แล้วก็ T หนึ่ง ลบ T reference นะครับ บวก ดับเบิลยู สอง C P T สอง ลบ T reference นะครับ ลบกับตัวนี้จะมี สอง อันนะครับ จากก้อนนี้นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง นะครับ แล้วก็ ซี พี ที สาม ลบ T reference นะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างดูดีๆนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้าง เเริ่มเริ่มเริ่มมีตรงนี้แล้วนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องต้องจัดรูปสมการดีๆนะครับ เรามองยังไงนะครับ ตัวนี้ถ้าเรามองนะครับ ตัวนี้คูณกันนะครับ จะเป็นเครื่องหมายอะไรครับ จะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ส่วนตัวนี้ลบลบเนี่ยเห็นไหมครับ ก็ก็อาจจะต้องกระจายเทอมเข้าไปก็ได้นะครับ ก็เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง ซี พี ที หนึ่ง ใช่ไหมครับ ลบกับ ดับเบิลยู หนึ่ง อะไรนะครับเอ่ออันนี้เป็นเครื่องหมายลบนะ ซี พี แล้วก็ T reference นะครับ ต่อไปเป็น ดับเบิลยู สอง ซี พี ที สอง นะครับ ลบเอ่อเอ่ออะไรดี ดับเบิลยู สอง นะครับ ซี พี T reference นะครับ กระจายตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ดูดีๆนะครับ กระจายทีละอันก็ได้นะครับ อันแรกเราจะได้เป็นลบ ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง นะครับ ซี พี แล้วก็ ที สาม นะครับ อืม ทีนี้เราต้องกระจายทีละเทอมนะครับ ตัวนี้ลบ ลบเป็นบวกนะครับ เป็นบวก บวก ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็ ซี พี T reference นะครับ แล้วก็บวก ดับเบิลยู สอง ซี พี T reference นะครับ จะเห็นว่าบางเทอมเนี่ยมันตัดกันนะครับ บางเทอมมันตัดกันนะครับ พวกนี้จะตัดกัน ทำให้เนี่ยเราสรุปได้ว่า energy balance energy balance energy balance ของก้อนเรานะครับ จะเท่ากับ rho V C P D นะครับ T สาม แล้วก็ D T นะครับ เท่ากับ ดับเบิลยู หนึ่ง ซี พี ที หนึ่ง นะครับ บวก ดับเบิลยู สอง นะครับ ซี พี ที สอง นะครับ ลบกับอีกก้อนหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง บวก ดับเบิลยู สอง นะครับ ซี พี แล้วก็ ที สาม นะครับ อันนี้เป็นสมการที่ อ่าสมการที่ สาม แล้วกันนะครับ จะเห็นว่าในระบบของเรานะครับ มี Model อยู่ สอง อันนะครับ Model เรามีอยู่ สอง อันนะครับ จะเห็นว่าระบบของเรามี Model อยู่ สอง อันนะครับ ก็คือ อ่า Model แรกก็คือ mass balance นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะจัดรูปให้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ Model อีกอันนึงเป็น energy balance ก็จะมีเทอม พวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าเพียงพอกับเวลานะครับ พวกเราก็ลองดูแล้วก็ ทบทวนดีๆนะครับ สวัสดีครับ